ตายสวย เดี๋ยวเบิดก่อนฆ่าศัตรูก็ได้เงินนะอย่า ระเบิดไปเพื่อน มาดินัดเดียวสวยมากโหยิงโคตรเดือด โอเคเป็นโหมดที่เดือดมากครับผมบอกเลย สวัสดีครับชาวเดสเกมท่านหนึ่งผม gongza ครับนี่เกม The Final ครับวันนี้จะมาพูดถึงโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดที่ไม่ใช่โหมดในส่วนของโหมด rank แต่เป็นโหมดที่โหมดใหม่ล่าสุดที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็เล่นสนุกด้วยนะครับจะเป็นโหมดอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยโหมดนี้นะครับอยู่ในส่วนของ Quick Play ครับในส่วนของโหมด Bank It นะครับซึ่งโหมดนี้นะครับเราจะต้องยิงศัตรูเก็บเงินแล้วก็เอาไปฝากในตู้ธนาคารในตู้ ATM ตู้ธนาคารอะไรวะตู้ ATM นะครับพอฝากปุ๊บก็จะได้เงินถึงจุดหนึ่งก็คือจะชนะไปก็คือรู้สึกว่าจะ 40,000 นะครับซึ่งจะเป็นการต่อสู้แบบ 3v3 v3 v3 ก็คือมี 4 ทีมนั่นเองนะครับซึ่งโหมดนี้รู้สึกว่าในทัวร์นาเมนต์จะไม่มีโหมดนี้ในการแข่งนะก็จะเป็นแค่โหมด Quick Play ซึ่งเป็นโหมดที่ว่าสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายกว่าโหมดนี้คือโหมด Quick Play ปกติเราจะต้องฆ่าศัตรูไม่เน้นฆ่าศัตรูหากล่องเพื่อเอาเงินเนี่ยไปใส่ที่ตู้แล้วก็รอเวลาแต่โหมดนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ที่ตู้ครับยิงคนได้เงินเอาไปใส่ได้เลยก็เป็นโหมดที่ผมว่าเล่นง่ายพอสมควรครับไปลุย มาครับผมก็จะเล่นในส่วนของ medium นะครับแล้วอุปกรณ์เอาไปตามนี้เลยนะสแกนด้วยแล้วก็ Explosive ไม้ที่เป็นระเบิดแล้วก็ Jump Pad ที่เอาไว้ในส่วนของการเคลื่อนที่แล้วก็ในส่วนของ Guardian Turret นะครับอันนี้ก็สามารถปรับแต่งกันได้ซึ่งโหมดนี้ผมว่าเล่นกันชิวๆนะครับไม่ได้ซีเรียสมากซึ่งเป็นโหมดที่ว่าสนุก แม้ว่าจะไม่ได้เอาไปเล่นใน rank แต่โหมดนี้สนุกนะอุ้ยมีคนคนเดียวด้วย The High Note ครับเสียงสูงนะครับผม ได้เหรอมา let's go โหมดนะเรียกว่าโหมดอะไรโหมดฝากเงิน โหมดยิงแล้วฝากเงินนะโอเคเราก็จะเคลื่อนที่ไวหน่อย ครับปึ๊บ
The arena's set for Bank It.
นี่เปิดมาปุ๊บก็จะมีตู้เงิน
Contestants will plunder vaults and snatch coins away from eliminated opponents, then deposit their earnings in the pursuit of victory.
นะฮะหรือว่าเราจะยิงคนก็ได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่ง ที่แบบ สำหรับใครที่สายยิงคนก็สามารถทำได้นะ ว้าว สแกนก่อนฮึบ
Throwing sonar grenade.
มีคนแน่นอน จะตายหนึ่งครับโอเคสวยข้างบนมีคน
Everyone, our first elimination is really sending a message.
ตายสองอะ ดิ สวัสดีเพื่อน ทีมไว้ เปล่า
Get ready for some heart-pounding action.
ตายดิ ติดอ้าวได้อีกหนึ่งสวย
A contestant is down.
โอเคเพื่อนเก็บได้เงินแล้วปะ
Let's see who'll pick up their coins.
มันก็จะเดือดๆเลยนะหมดนี้ นัดสุดท้ายบ้าเอ้ยไม่โดน ตายหนึ่ง ตายสวย เดี๋ยวบอกก่อนฆ่าศัตรูก็ได้เงินนะอย่า ระเบิดไปเพื่อน มาดินัดเดียวสวยมากโหยิงโคตรเดือด โอเคเป็นโหมดที่เดือดมากครับผมบอกเลย ยิงกันแบบโคตรมันนี่ยังไม่ได้เปิด อ้าว บอกว่ายังไม่เปิดเงินแล้วฝั่งนู้นเขายิงมา เพื่อนเรามาเก็บเงินนะไม่ได้มารักเพื่อนนะเพื่อนมาชุบมาเก็บเงินนะ
Initiating a scan.
ชุบได้ป่ะตรงนี้ โอเคเพื่อนหนึ่งเรามาชุบครับการที่จะดึงเพื่อนมาชุบนะไอ ตัวนี้ก็คือต้องกด
Oh, a new vault.
F นะครับ
This is going to get very interesting very fast.
มันจะเป็นการหยิบของนะ เป็นสิ่งที่ผมว่าใครที่เล่นก็ควรจะรู้ไว้นะเพราะว่ามันสามารถเอาไปช่วยเหลือเพื่อนได้ ซึ่งยึดเสร็จปุ๊บเราต้องเอาเงินไปฝากที่
Coins have scattered as a contestant is eliminated.
ATM นะครับ ซึ่งโหมดนี้ผมว่าสนุกดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วปุ๊บปาไป
Nice. Team wipe for the live wires.
นี่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ปึ๊บ ติด ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆใช้ดีๆนะเพราะมันโดนเพื่อนได้นะฮะ ขอบคุณครับเพื่อน thank you เข้าไปก่อนหนึ่งลูก สแกนไป ต้องขึ้นบนเด็ มาเข้ามาเลยเพื่อน
Deposit time for the Overdogs.
มันเอาเพื่อนเราวะ
Nice little snack
เอาเพื่อนเราเหรอเอาเพื่อนเราเหรอ ตายดิครับตายดิครับ โอ้โดนแก๊สโดนแก๊ส มาชุบได้ปะ ตาย เก็บเพื่อนก่อน มีคนหนึ่งเกิดได้ละอีกคนหนึ่งกำลังมา เดี๋ยวเปิดมาก่อน สองอันอยู่นี้แก๊สอยู่ข้างหน้า
Ah, I love the smell of a fresh vault in the arena.
โอเค โดดขึ้นมา เข้าได้ปะวะตรงนี้ เข้าได้โอเค
A contestant just lost their
เย้ยบ้าเอ้ยไม่รอดแล้วอย่างนี้ โหเกือบตายแล้วมันตายเหมือนกัน เพื่อเราเก็บเงินเยอะเพื่อเราฝากเงินอย่างนี้ โอเคครับผมไม่ได้วางป้อมมาด้วย เรากดอยู่ได้ โอเค สวยมากระวังโดนระเบิดนะเพื่อนโอเคสวยโอ้เพื่อนเรามีเงิน26,000เพื่อนบอกฝากเงินก่อนแล้วกันครับ เอาแล้วเงินหมดพอดี เอาแล้วเพื่อนไม่ชุบเหรอเอามาชุบไม่เป็นไรฮะ
White mishap for the
เพื่อนจะตายนี่คือยังไม่มีใครฝากเงินกันเลยเนี่ย
Down goes a contestant. Their lost coins are now up for the taking.
หรือยิงกันอย่าง เดียวเลย
Uh-oh, only one contestant left for the high notes.
ตายขอเงินคืนบ้างนะ เพื่อชุบได้ปะ มันเอาเงินไปฝากแล้วโอ้โหเยอะด้วยดิ24,000แล้วน่ะมาจากเพื่อนเราเนี่ยแหละโอเค
The Overdogs have been released back into the arena.
โอ้แล้ว
Team
นัดเดียว สวยมากแล้วโดน เพื่อนยิงมันเพื่อน สู้ได้สู้ได้สู้ได้ เอาเพื่อนยิงไม่โดน นิดเดียวนะเมื่อกี้
This just got interesting, folks.
มันฝากเงิน แล้วมันฝากเงินแล้วเพื่อน
One of our contestants is running around with a fortune, but can they deposit those coins without getting eliminated?
แล้วเพื่อนเราเอาที่ชุบมาแต่ไม่ใช้ ใช่ไหมเอาใช้โอเค โอเค โดดขึ้นมา อ่ะตาย เอาแล้วมาตายกลางอากาศอีก อุตส่าห์โดดขึ้นมาสวยๆนี่เราคิวไปทั้งหมด10 คนแล้ว นะ
The live wires will need to reboot.
แต่โหมดนี้จะคิวอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ <laughs> มันต้องส่งเงินด้วยนะเพื่อนนะ โอเค เพื่อนเราไม่ทันจะส่งเงินอ่ะโดนยิงกันก่อนแต่มันเดือด
And there's another vault available for our cash-hungry team.
จริงๆนะอันนี้ยอมรับ โอเคหยอดตังค์เลยฮะ โอเคมา โดดขึ้นมาหนึ่งที
A contestant just turned into a high-value target. Let's see if their teammates consider helping them make a deposit.
โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องก่อน
After a momentary outage, the live wires have respawned.
ฮึบ โดดเข้ามา โอเคโยนระเบิดไว้ก่อน มีใครลงมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราเงินเสร็จเราไปส่งเงินฮะนี่เรายังไม่ ส่งเงินเลยนะ
Ouch, that's gotta hurt. The Overdogs only have a single contestant in the arena now.
โอเค 4,000 5,000มีคนอยู่เอามีคนอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
A contestant is down.
เพื่อนเรา ไปนู่นละ
Their coins are up for grabs and banking.
ว่าจะไม่ส่งเงินเหรอ บ้าเอ้ย โซน่ากระเด็ดเอา วางมันปืนก่อน ฝากด้วยเพื่อน โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยได้หนึ่ง โยนไปก่อนหนึ่งอัน ป้อมเราช่วยยิงอยู่ ป้อมเรายิงอยู่สวยมากฮะ
There's a new vault to fight for in the arena.
โอเคไปฝากเงินที่ดีฮะ ตาย
The Overdogs have been rattled.
ฝากชุบด้วยเพื่อนโอเคเพื่อนมีชุบไปฝากเงินฮะ
Team White.
ไปไหน แล้วครับโหมดนี้บอกเลยว่าสายเดือดต้องเล่น
Those coins are stacking up. Great deposit from the live wires.
นะ คือแบบไม่ต้องคิดเยอะฮะเป็นโหมดที่เน้นชิลนะครับ ตามไปก่อน สแกนมีคนป่ะ ไม่มี eliminate ครับ
A new vault.
ตายไปอีกหนึ่ง
Our contestants better not leave that unattended for too long.
ฝากเงิน ครับ คือยิงมาตั้งนานนี่ไม่ได้ฝากเงินเลยแต่พอฝากปุ๊บนำครับไงล่ะ เกือบนำอยู่ 6,000 ด้านขวาครับซึ่งโหมดหนึ่งมันใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะซึ่งผมชอบนะโหมดนี้ โยนไปก่อนหนึ่งที reload
A contestant has been eliminated and their coins are filled.
พี่แกดันมาเหรอ ทุบใส่เลยเหรอ โหเพื่อนเราโยนนี่ได้ ตาย ขอบคุณครับ เก็บเงินก่อน โยนไปหนึ่งทีผมมีคนป่ะ ไปไหนแล้วเพื่อนสวยมากเย้ยแล้วโดดมาเจอคนพอดีโคตรเศร้า ของปืนก่อน ได้เพื่อน ตาย โอเค
A contestant is eliminated and unbanked coins are left behind.
ยังมีคนอยู่นะ เข้ามาก่อนหนึ่งลูก โยนมาก่อนระเบิดหนึ่งที ก็เป็นที่ตาย มันปาระเบิดใส่โอเค ชุบยังไงอะ เพื่อนน่าจะเกิดได้แล้วนะจริง
Money may not grow on trees, but a new vault just appeared in the arena.
เพื่อนเขาไม่ ยอมเกิดอะดิ โอเค เขายิงกันแบบเดือดไหม คือโหมดนี้จริงๆมันเป็นโหมดที่
Who scooped up those coins?
<laughs> เน้นการส่งเงินนะแต่เราน่าจะยิงกันเดือดมากจริงๆต้องส่งเงินนะทุกคนเป็นหลักนะเป็นหลักไว้นะ <laughs> แต่คือโหมดนี้ถ้าใครแบบอยากฝึกยิงผมว่าโหมดนี้ตอบโจทย์ สำหรับโหมดแบบเฮ้ยใครอยากมาลองฝึกยิงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโหมดนี้ตอบโจทย์เพราะว่ามันจะเป็นการสู้ที่
Alas, the overdogs have been wiped out.
แบบ เดือดมาก นะ
They were caught chasing their own tails.
The only remaining contestant on the high notes has an opportunity to shine here.
น่าจะ ตายผม บอกกันหนึ่งที รอด ป่ะ
At the halfway point, our contestants are transcending reality.
รอดไปแล้วหนึ่งที อ้าวสแกนได้พอดีแล้วตายคู่เลยฮะ
Result.
ฝั่งนู้นเหมือนจะส่งเงินครบแล้วนะ 24,000 ละ
The spoils of a downed contestant are up for grabs.
โอ้แต่เรายิงเยอะ มาก
Claim them.
<laughs> เรายิงเยอะมากมาส่งเงินน่าจะครบครับเรียบร้อยจบเกม จบยังยังฮะยังมีคนโดนระเบิด โหมดฝึกยิงอะโหมดเนี้ยตอบโจทย์ฮะตอบโจทย์คนอยากฝึกยิงแต่หาโหมดไหนฝึกยิงดีโหมดเนี้ยฮะจบแล้วปะ ยัง ฝั่งนู้นเงินน่าจะครบแล้วปะ
Just what the doctor ordered, another vault.
เรียบร้อย ฮะจบไป สนุกไหมทุกคนยิงโคตรเดือดลุยสักเกมนึงมา let's go let's go let's go รอบหน้าเราจะเน้นส่งเงินแล้วจะได้เหรอ
Fires.
<laughs> มาผมลุยกันต่อ
Let's go, everybody!
let's go everybody เกมที่2ครับ แต่เกมแล้วเรายิงเยอะจริงฮะ <laughs> ยิงเยอะแบบ ยิงอย่างเดียวเลยนะฮะซึ่งจริงเราต้องทำภารกิจครับ objective ก็สำคัญ
Welcome to Bank It. Expect to see vaults cracking open and downed opponents scattering their coins for others to pick up and deposit.
แต่ผมบอกแล้วโหมดนี้มันเน้นยิงนะครับ ฝึกยิงได้ ใครอยากแบบเฮ้ยไม่รู้จะเล่นโหมดไหนดีที่แบบได้ยิงเยอะๆโหมดนี้ครับ ได้ยิงแน่นอน โอเค โอ้โหแล้ว นี่อย่างไกลเลยครับ แต่มีคนยิงกันแล้วอ่ะผมได้ยินเสียงอยู่ เรามาเกิดไกลด้วยฮะ แต่เรามี jump pad นี่ก็ดีครับ
We've just witnessed the first elimination of this match.
เราได้เคลื่อนที่ไวๆหน่อยฮะ
I'm sure there's more where that came from.
กำลังไป ครับ
Boy, oh boy, are we in for a trip today?
โดดขึ้น มาไม่ถึงด้วย
We could see a team wipe on the shock and awe.
บ้าเอ้ย
They're down to just one contestant.
มีคนกดเงินละ
A contestant just lost their coins after an elimination.
เข้ามาก่อนหนึ่ง ลูก หนึ่งลูกมาถึงปะไม่ถึงอีก โดดขึ้น มา
Complete team wipe for the shock and awe.
โอเค อุ้ยเกือบตายตัวหนึ่งแล้วน่ะ จังหวะมันไม่ได้นะ
A shiny new vault just spawned, June.
จังหวะมันไม่ได้เมื่อ กี้
Let's see who gets to it first.
เพื่อจะชุดหรือเปล่าครับ มันมาส่งเงินแล้วว่ะ เพื่อนชุบฮะ โอเค
Drip drop, the retros don't stop. That's a deposit.
เพื่อนเราเอาอยู่เปล่าเพื่อนเราอยู่เปล่า Jump pad ไปแล้วผมข้างในเหรอ โอเควางปั๊บปืนก่อน โอ้โหด้านข้างในเยอะมาก จะตายนะเพื่อน reload ตัวก่อน โอเคสแกนครับ โอ้ my god jump pad นี้ก่อน ไม่พ้นอีก
Tiny treasures make big measures.
เก็บตังค์ก่อน
Deposit by the Retros.
โอ้โหโคตรเดือดรอบนี้โคตรเดือดเอาเปิดประตูไม่ได้อีก โหเงินใกล้ๆด้วยดิ เพื่อเราเกิดได้ฮะ อึ๊บ มาวางกระเนต โอ้โหเงินตรงนี้ด้วยนะ ไม่มีคนเลยเหรอ ได้หนึ่งบ้างไม่ได้
Contestant is down.
เกือบไปแล้วเมื่อ กี้แต่เมื่อกี้ยิงปุ๊บมันก็ชุบ
Let's see who'll pick up their coins.
ได้นะเพราะว่ามันอยู่กับเป็นตี้ฮะ
If the Shock and Awe lose another contestant, they'll get wiped.
เพื่อเราถือแล้วมันอะ
There's a new vault to fight for in the arena.
อะไรอะมีดเหรอ เพื่อถือมีดเหรอฮะ โอ้เจอ2-3ตัวอย่างงี้ไม่ไหวเหมือนกัน ป้อมปืนเรายิงอยู่อะ โอเคเกิดแล้วฮะ
A bit of virtual catastrophe for the Shock and Awe.
reload
Team wipe.
Absolute shocker, Scotty. A contestant is down.
มาเลยเพื่อน
Their coins are up for grabs and banking.
โอ้ มีคนตามมาแล้วตายไปหนึ่งฮะ
The Shock and Awe have a chance to strike again. Team respawn.
ยิงไอตัวนี่ก่อนแล้วนะโอเค โอ้จะตายป้อมปืนยิงแล้ว โจโจโจ <laughs> เขาเรียกว่าแลกกันนะแลกกันครับโอเคเพื่อนหน้าชุบได้ โอเค อ้าวอ๋อเพื่อนชุบอ๋อเพื่อนเราเกิดพอดี เพื่อนเราต้องส่งเงิน นะพี่ชาย
We've got an elimination. Let's see who scoops up those coins.
โอเค เก็บขึ้นมาก่อน เราต้องส่งเงินนะเพื่อนนะ ส่งเงินนะเพื่อนมี 4,000 น่าส่งได้ โอเคเพื่อนเราส่งละ วางไว้ก่อน อันนี้ก็โยนไปเลยครับ ขอแค่มา
The last contestant for the Boundless is in survival mode now.
สแกนด้วย สแกน 2 ลูก
No pressure there.
โอเค
An eliminated contestant just left behind a huge pile of coins.
มีคนยิง กันอยู่อะ ไม่เจอคนเลยครับ ตรงนี้เสร็จไม่น่าไปเก็บตรงนู้นได้ดังนั้นถ้าเรายึดตรงนี้เราควรจะไปที่ B ครับ ใครปาควันวะ แล้วผมโยนไว้ก่อนอะ โอเค น่าต้องไปที่ B ฮะ โอเค ยึดไว้ยึดไว้ let's go โอเค
Adversity for the Boundless wipeout.
It was bound to happen at some point, Scotty.
ฮึบ ขึ้นมาแบบรวดเร็ว
That's spot on, June.
เนี่ยต้องมาที่ B ฮะ B ใกล้สุดละ
Money may not grow on trees, but a new vault just appeared in the arena.
Oh my god B ใกล้ไม่ว่าลงตรงไหนล่ะ
Yowza! That's a contestant eliminated and a sudden coin bonanza for the rest.
B อยู่นี่อ้าวมีคนโดนแล้ววะ สวยมากเพื่อน B อยู่ไหน เอาช่องนี้เหรอ เพื่อส่งเงินเพื่อส่งเงิน
The Boundless are re-entering the arena.
เอาแล้วมันห้องไหนวะเนี่ย อ๋อห้องนี้ห้องลิฟต์อ๋อโอเค ผมก็ส่งเงินเหมือนกัน รอบนี้ไม่ได้ยิงเยอะครับเน้นส่งเงิน Objective โอเคเพื่อนชุบอยู่ ไปฮะไปกันต่อ ตีที่ C ฮะ
Coins scattering absolutely everywhere after that elimination.
ถึงป่าวะตรงนี้ โดดได้แค่นี้โดดได้แค่นี้ มีคนส่งเงินอยู่ สวัสดีครับ โอ้โยนระเบิดมา สแกนก่อนหนึ่งที กระเนตมา ได้อยู่ ต้องยิงตัวเล็กอ่ะ
Uh-oh, only one contestant left for the shock and awe.
โยนไปก่อน สแกน มันก็สแกนเราแล้วก็สแกนมันแลกกันฮะ1-1มันมีคนปะ
Ah, I love this part of our show.
โอ้ my god
Who will get to the new vault first?
เอาจะโดดหนีแต่ไม่มีตังค์ไม่เป็นไร เพื่อนเราไปลุยงั้นเหรอโอ้เพื่อนเราเล่น มีด
Oh, there's been a deposit, folks.
เพื่อนเล่นอะไรแล้ว
Ka-ching for the live wires.
อุ้ยเพื่อนเราสุดอยู่นะ เลือกกำลังฮิวครับ โอ้ยคนนี้เขาเล่นโหดอยู่นะแต่มีดมันถือแบบตลกมากเลย ถือแบบเหมือนแบบคนไม่อยากถือมีดอะโอเค หมุนใช่ไหม ข้างบนยิงกันอยู่ ฟังก่อนหนึ่งลูก สแกนมีคนอยู่ โอ้หลายตัวนะเนี่ย แล้วยิงก่อนเลยครับ เก็บของมาละเพื่อน เอาตกอีก
Contestant is down, and they're leaving a whopping cache of coins behind.
ตรงตึกนี่พังหมดแล้วนะครับ มันส่งไปแล้วดิ
The Retros have respawned.
ตาย ไม่ได้ แล้วผมล่อไง เอาแล้วตรงนี้หมดพอดีด้วย เคเพื่อนเกิดเอใกล้
Yikes! Someone's day just got ruined, and their coin stash is up for grabs.
โอเคเอใกล้มากเอใกล้ มาก ส่งเงินครับส่งเงิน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 รอบนี้เล่นส่งเงินครับทุกคน ป๊าบมาแล้วโอเคสแกนก่อนน่าจะมีคนขึ้นมา มีจริงด้วย ขึ้นมาล่ะ ไม่ขึ้นเว้ย
All but one contestant eliminated on the Boundless.
จะตายน่ะ
This would be a perfect time to have equipped a defibrillator.
ฟาดไปดิครับรออะไรล่ะ โอเค half time ครับผ่านมาแล้วครึ่งทาง
Just what the doctor ordered, another vault.
เพื่อนเราเหมือนจะ มีเงินครบแล้วด้วยนะใช่รู้ว่าเพื่อนมีเงินครบแล้วครับเพราะดูจากด้านซ้ายบนได้คือถ้าสีเหลืองเราแบบ
Things are heating up as we pass the halfway point of this match.
ถึง ขอบอะเราจะถือว่าได้เลยฮะ
A contestant is eliminated and unbanked coins are left behind.
ต้องการให้เพื่อนมาส่งเงินนะตอนนี้ มีคนอยู่อีกเหรอ
That's a blow to the Boundless. Team wiped.
They're a tad less boundless after that.
Exactly what I was thinking.
โอเค แล้วผมยิงอะไรผมเนี่ยเอ้ยเกือบ
The Boundless are back!
ตาย ถามมาล่ะ ถามเปล่า โอเค วางมาก่อน กดแบบเดือดมากแล้วเพื่อนเราไปส่งเงินที่ไหน
A contestant just got eliminated and their coins can be retrieved.
เพื่อนเราตายวะ น่ะเพื่อนคนนั้นส่งเงินได้คือชนะแล้วน่ะ จำแผ่นมา ได้เงิน โอ้นั่นอะไรวะน่ะตะขอเหรอ ยิงมาก่อนมีคนเหรอ สแกนครับโอ้เดินติดอะไรอะ ติดระเบิด โอเคทำให้มากดเงินด้วย
A contestant has been eliminated and their coins have spilled.
เงินอย่างนี้
Let's see whether the last member of the Retros will attempt a revive.
วางป้อมไว้ก่อนครับ มันตายแล้วเหรอ เพื่อนเราโดนไปดิ ตาย ดูเพื่อนก่อน ที่เราเก็บเงินเราก็ไปส่งเราก็ชนะเลยนะ อ่ะเป็นคนดีเป็นคนดี แต่ตัวนี้เงินตกไปเยอะมาก ไปส่งเลยเพื่อนชนะเลยฮะส่งปุ๊บชนะปั๊บฮะไม่ต้องคิดเยอะเลย เกมไวนิดนึงอันนี้
A new vault is ready to be opened.
แล้วผมส่งหรือเพื่อนจะส่ง
Down for the count, a contestant's coins are up for the banking.
เรียบร้อย ครับชนะครับ รอบนี้ชนะครับรอบที่แล้วเราเน้นคิวรอบนี้เราเน้นส่งบ้างนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับโหมดนี้เป็นโหมดที่ผมสนุกมากนะครับคือแบบเล่นแบบชิลๆโหมดนี้เป็นโหมดที่สนุกเล่นง่ายเข้าใจง่ายครับผมประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ The Final สำหรับวันนี้ไว้เห็นครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกล้องซ่าผมสำหรับวันนี้ไว้เห็นครับสวัสดีครับ